เชียงใหม่ ตำรวจภาค ห้า สนธิกำลังทุกฝ่ายแถลงผลงานใหญ่กวาดล้างยาเสพติด สี่ คดีรวด รวบผู้ต้องหา สิบ ราย ยึดยาบ้าล็อตมหึมา สิบสามจุดสอง ล้านเม็ด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีธนรัชต์ ชุ่มสวัสดิ์ พลตำรวจตรีจิตรพิสุทธิ์ อิ่มสงวน ผบก.สส.ภาค ห้า พลตำรวจตรีมานพ เสนากูล ผบก.ภูธรจังหวัดเชียงราย พลตำรวจตรีพงษ์เดช คำใจสู้ ผบก.จังหวัดแพร่ ฝ่ายทหาร นบยส สามสิบห้า พลโทชายแดน กฤษสุวรรณ แม่ทัพน้อยภาคที่ สาม ผู้แทน พลโทวรเทพ บุญญะ มทภสาม และสำนักงานปปส.ภาค ห้า ร่วมกันแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ สี่ คดี รวมของกลางยาบ้าทั้งสิ้น สิบสามจุดสอง ล้านเม็ด และผู้ต้องหา สิบ คน ถือเป็นความสำเร็จ ครั้งสำคัญในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ตามนโยบายของรัฐบาล สรุปผลการดำเนินงาน สี่สิบ วัน ยึดยาบ้าเกือบ ห้าสิบ ล้านเม็ด จากข้อมูลสรุปผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค ห้า ห้วงระหว่าง หนึ่ง ตุลาคมถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่สิบสอง วัน พบว่ามีการจับกุมคดียาเสพติดรวม สองพันเก้าร้อยสิบเก้า คดี เป็นคดีรายสำคัญ สี่สิบ คดี โดยมีการตรวจยึดของกลางยาเสพติดประกอบด้วยยาบ้า สี่สิบเก้า ล้านเม็ดเศษ ไอซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมเศษ เฮโรอีน หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเศษ และเคตามีน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมเศษ ฝิ่น สอง กิโลกรัมเศษ รวมถึงมีการตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดยาเสพติด มูลค่าทรัพย์สินประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทเศษ ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม กนิกา วิจิตรสกลการ ชัยนรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน